สวัสดี
ถวายความเคารพ
กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดดอนใหญ่นะครับ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่สถิตอยู่อาราม
จังหวัดปทุมธานี พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
นามวัด ดอนใหญ่แห่งนี้
กัลยาณมิตรที่ดีมารับบุญด้วยกันนะครับ
โดยมีหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดี
วัดดอนใหญ่
หลวงพ่อดำสัมฤทธิ์ผลดี
แถวแถวปทุมนี่สวยงามนะครับ นี่องค์หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงปู่ทวด
ใจดีมั่งมีสีสุข
ขอพรหลวงปู่ทวดกันนะครับ
โลกไปถึง หลวงพ่อเจ้าที่เจ้าทาง
ข้างในนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ที่ศักดิ์สิทธิ์และดูแล
นี่ครับ ตอนนี้เช้าอยู่
ปกป้องคุ้มครอง
ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ท่านเจ้าเที่ยวเก็บเกี่ยวฝุ่นทุกท่าน
และนี่จะเป็นรถนำเที่ยวนะครับ รถรับส่งนำเที่ยว เข้าชมภายในวัดวัดนี้น่าจะใหญ่มากนะครับ
นมัสการถวายความเคารพ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
ถวายความเคารพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและที่จะลืมเสียไม่ได้เลย
ผมอยู่ข้างนอกอยู่ ข้างในนี้จะเป็นเต็มไปด้วยท้าวเวสสุวรรณปางต่างๆนะครับ
ก็คือพร้อมทั้ง
ขอพรท้าวเวสเคาะระฆังเคาะให้ชื่อเสียงโด่งดังได้นะครับนี่ครับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มีท้าววิรุฬหก
กัลยาณมิตรที่เข้ามารับชมขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ
ท้าววิรุฬหก ท้าวทศรส
ผู้ใจบุญ
เป็นองค์ต้นองค์ประธาน และองค์พญาปุริศา
นี่ครับ ภายในวัด
ซึ่งเป็นบริวารองค์
ใครอยู่ใกล้ๆละแวกแถวนี้นะครับ มาได้นะครับ หลวงปู่ศิลา
ผู้ทรงเฝ้าทรัพย์
สิริจันโทนะครับ
พญานาคราช เจ้ากษัตริย์สี่ตระกูลใหญ่
เนี่ยฮะ
ครับในวันนี้